พี่ลูกเกดงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
งานวันนี้นะคะก็จากเนื่องจากโควิดนะคะ การประกวดของ Cool Kids ก็ถูกเลื่อนมานานพอสมควรค่ะ วันนี้ก็เป็นการตัดสินอ่าเกดก็กับมิวส์ก็ได้เป็น partner แล้วก็มาเป็นกรรมการ แล้ววันนี้ก็พาลูกศิษย์บางคนค่ะมามาเดินแบบด้วยค่ะ
วันนี้เห็นพาลูกชายมาออกงานด้วยพี่เกด
อ่าลูกชายมาเชียร์หลานชายค่ะ ก็เลยเอ่อเขาก็เลยมามาด้วยอะค่ะใช่ค่ะ
จะผลักดันเข้าสู่วงการบ้างไหมคะพี่
น้องสกายเหรอคะไม่ไม่น่าจะนะดูเหมือนเขาไม่ค่อยอินกับกับกับวงการบันเทิงสักเท่าไหร่ใช่น่าจะไปทางว่ายน้ำใช่
ทางกีฬา
เป็นนักกีฬาใช่ใช่ค่ะ
เคยลองถามหรือคุยกับเขาบ้างไหมคะว่าหรือว่าเขาเอ้ยเคยสนใจแบบนางบงนางแบบอะไรอย่างเงี้ย
เขาเคยสนใจเคยสนใจเรื่องของการเดินแบบอะเนาะแต่ว่าพอเดินครั้งเดียวก็จบแล้วก็โอเคพอแล้วอิ่มตัวแล้วแล้วก็เขาก็ไม่เอาแล้วใช่ๆเขาบอกว่าเดินแล้วมันเบื่อเดินไปเดินมาไม่เห็นมีอะไรเลยชอบพูดอย่างเงี้ย
คือเราอะพร้อมดันแต่ลูกชายไม่พร้อมที่จะไปกับเราใช่ไหมคะ
นั่นน่ะค่ะใช่แต่ไม่รู้เพราะว่าอย่างอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปีเนี้ยเอ่อโทษค่ะอีกหนึ่งเดือนเนี่ยทาง Muse จะจัดแฟชั่นโชว์ใหญ่แล้วเมื่อกี้ก็ถามแล้วว่าแล้วหม่ามี้จะจัดแฟชั่นโชว์อีกเมื่อไหร่บอกเนี่ยอีกเดือนหนึ่งอ๋อเหรอแบบเริ่มแบบอ๋อเหรออะไรคิดว่าเดี๋ยวอาจจะขอขออยากเดินค่ะค่ะ
ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะ
ก็รอดูใช่ใช่ค่ะ
อันนี้คือแล้วแต่เขาเลย
แล้วแต่เขาเลยค่ะใช่ๆไม่ไม่ไม่บังคับไม่บังคับ
ค่ะพี่เกดค่ะถามถึงวันเกิดที่ผ่านมาแซ่บมากค่ะวันเกิดค่ะ
ค่ะ ห้าสิบแล้วห้าสิบค่ะ
ยังแซ่บอยู่เลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับ
แซ่บไหมแซ่บไหมโอเคอยู่นะก็โอเคก็ก็ยังรู้สึกเหมือนสี่สิบเก้าเหมือนเดิม <laughs> เอ่อก็ก็สนุกสนานก็ชวนเพื่อนๆที่สนิทสนิทกันก็ประมาณเนี้ยเอ่อกลุ่มหนึ่งแล้วก็ไปเที่ยวกันที่ที่ภูเก็ตใช่ก็จัดใหญ่ค่ะ happy ค่ะ
ทริปนี้พิเศษยังไงบ้างคะพี่เกดเพื่อนเพื่อน
ทริปทริปก็จากที่เราไม่ได้เราไม่ได้แบบว่ามีโอกาสได้เที่ยวหรือว่าเอ่อมีปาร์ตีแบบนี้มานานมันก็เลยกลายเป็นว่าไปครั้งนี้เนี่ยก็โอ้โฮก็เต้นกันแบบอย่างวันแรกคืนแรกเนี่ยเต้นตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงประมาณตีหนึ่งแล้วก็วันที่สองลงเรือใช่ไหมคะก็เต้นตั้งแต่บ่ายโมงถึงประมาณสองทุ่มนะคะแล้วก็พออีกวันหนึ่งก็ประมาณเที่ยงถึงประมาณสี่ห้าทุ่มก็เหนื่อยค่ะคอเคล็ดเลยแบบโอ๊ยตื่นมาอีกที
เหมือนแบบอัดอั้นเหรอคะพี่เกด
ทำไม ทำไมออัดอั้นอัดอั้นมากค่ะไม่ได้แบบปลดปล่อยอย่างงี้มานานแล้วเพื่อนๆก็แบบ
อืม
happy ทุกคน happy หมดเลยเด็กๆก็ happy เพราะว่าแบบเป็นทริปที่สามารถเอาลูกมาได้ด้วยใช่ค่ะ
เป็นการรวมตัวของชาวแก๊งในรอบกี่ปีครับพี่พี่เกด
โอ้โฮ
อ่า
ครั้งสุดท้ายที่แบบรวมแก๊งอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โฮ ก็ต้องก่อนโควิดไหมอะ
อืม
ใช่ ๆ เพราะนี่ก็จะเป็นแก๊งที่แบบว่า ก็มีซินดี้ ซอนญ่า แล้วก็จะมีแก๊ง อ่า มีพี่ใหญ่แบบ คือแก๊งใน ในวงการแฟชั่นด้วย แล้วก็เพื่อนสนิท ๆ แล้วก็จะเป็นครูของ Muse อะไรมาด้วยอะ ใช่ ก็เลยแบบว่า ก็นั่นแหละค่ะ ก็
เลยปล่อยปล่อยแก่ขออนุญาตปล่อยแก่
ปล่อยปล่อยเอ่อ เออ ใช่ค่ะ ปล่อยแก่ค่ะ แต่เรายังไม่แก่นะ
อ๋อแต่ละคนแซ่บมากเลยพี่เกดเพราะว่าเห็นลงรูปไปคอมเมนต์สนั่นเลยว่าทะเลลุกเป็นไฟไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ
ค่ะ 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 อุ๊ย แน่นอนอยู่แล้วค่ะ พวกเราไม่มีใครยอม ไม่ ไม่ยอมกันอยู่แล้ว ใช่ ๆ
คือเราจะเพิ่มความแซ่บมากกว่าเดิมไหมคะ ถึงอายุเพิ่มขึ้นแต่ความแซ่บเราก็เพิ่มขึ้น
โอ๊ยถ้าเพิ่มมากกว่านี้ก็ต้องแก้ผ้าแล้วแหละ เกดว่า โอ้โฮ แค่แบบว่าเปลี่ยนชุดว่ายน้ำวันละ สามสี่ ชุดเนี่ย เพื่อนก็แซวแล้วว่า "อีนี่เดินแฟชั่นโชว์ เหรอ"
เรียกว่า ไม่ทิ้งลายอะไม่ทิ้งลาย
ก็แบบว่าเราก็ต้อง keep concept เอาไว้ ใช่ ใช่ค่ะ อือฮึ
ค่ะมีอะไรเป็นแบบของขวัญให้ตัวเองไหมคะพี่เกดปีนี้
อ่า ก็น่าจะเป็นการจัดปาร์ตีเนี้ยค่ะ เพราะว่า เอ่อ ก็ ก็ตั้งใจไว้แล้ว ตั้งใจไว้หลายปีแล้วแหละว่า เราคิดว่าพอเราครบ ห้าสิบ แล้วเนี่ย เราจะจัดอะไรที่แบบว่าแบบที่สุดอะ อะไรอย่างเงี้ย แบบเอาให้สนุกเต็มที่เลย แล้วมันก็ได้จังหวะด้วยค่ะ ก็ก็เลยแฮปปีดีค่ะ
อืม
อือฮึ
plan plan ในวัยนี้มี plan อะไรที่แบบจะทำอีกไหมครับพี่เกด
คงจะปั้น Muse ให้แบบ ให้ ให้ ให้ไปถึงที่สุดอะ เอ่อ ตอนนี้ก็ละครก็ยังรับอยู่นะคะ แต่ว่าก็อย่าง Muse เนี่ยตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มคนเริ่มรู้จักแล้ว เอ่อ มี มีวันก่อนเนี่ยได้ ได้ไปทำ เอ่อ Miss International Queen ใช่ไหมคะ แล้วก็มี Miss Venezuela กับบราซิลก็บอกว่าเนี่ยนางงามที่ประเทศเขารู้จัก Muse รู้จักเกด แล้วก็ ก็ดีใจแบบว่า อา โอเค ดี ๆ ๆ ก็เลยคิดว่าน่าจะ น่าจะเป็นการขยาย น่าจะเพิ่ม เอ่อ ในการเรียนมากขึ้นค่ะ ใช่ คิดว่าอยากจะทำให้เป็น เป็น School of Arts อะไรที่แบบเกี่ยวกับศิลปะ เกี่ยวกับดนตรี การเต้น การ เอ่อ เดินแบบ เป็นดีไซเนอร์ จิวเวลรี่ อะไรเนี่ย อยากจะให้มาอยู่ใน ในครบ ใช่ ๆ เพราะว่าต่างประเทศก็จะมีโรงเรียนแบบนี้นะคะ ที่แบบว่าเป็น เป็น เป็นแหล่งที่รวมหมดเลย เอ่อ เอ่อ อ่า ดนตรี ร้องเพลง เต้น ใช่ไหมคะ แต่ของเกดอยากจะเพิ่มแบบ designing เข้าไป อาจจะเป็น Photography ถ่ายรูปด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ อยากจะให้ครบวงจร ใช่
แสดงว่ามีแผนที่จะขยายตลาดให้มันไกลกว่านี้ใช่ไหมครับพี่เกด
แน่นอน แน่นอน ใช่ เกดอยากจะปั้นให้ Muse by Metini เนี่ยเป็น เป็น School of Arts เลย ใช่ ก็ ก็เนี่ย ก็หา partner อยู่นะคะ ใครสนใจ <chuckles> ใครแบบว่ามี vision มีแบบว่า เอ่อ ความคิดที่แบบว่าเหมือนเกดอะค่ะ เพราะว่าเรา เกดเองก็ ก็เป็นครูใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกว่าพอเราเห็น เอ่อ ลูกศิษย์เราเนี่ยประสบความสำเร็จ เรารู้สึกแบบว่าแฮปปีอะ เราก็ดี ก็เลยอยาก อยากจะ เนี่ย ใครที่มี เขาเรียกอะไร have vision เหมือนเกดก็ยินดีค่ะ
เห็นพี่เกดก็พาเข้าส่งประกวดหลายเวทีมากเลยใช่ไหมคะ
อ่า เกดสอนค่ะ เกดไม่ได้ส่งค่ะอ่า
อ๋อ
ต้องเข้าใจตรงนี้นะคะว่าว่าเกดแล้วก็โรงเรียน Muse by เมทินีเราสอนเด็กนะคะ เราไม่ส่ง เราไม่ได้ส่งนะคะ ใช่ คนมักจะคิด มันก็จะมีแบบว่าหลาย ๆ คนก็พูดถึงนะว่า เอ้า อย่างนี้เกดไปเป็นกรรมการ ไปนั่งเป็นกรรมการ แล้วอย่างนี้มันจะแฟร์เหรอ ก็อยากจะบอกว่า เอ้ย เกดสอนนะคะ เราสอนเราไม่ได้ส่ง มันต่างกัน
คือพี่เกดเห็นดราม่าตรงนี้ใช่ไหมพี่เกด
เหตุก็ก็แม่ปุ้ยเล่าให้ฟังค่ะ ก็เลยแบบว่า เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ต้องเข้าใจกันผิดแล้วแหละว่า จริง ๆอ่ะเราเราไม่ได้ส่งเราสอน
อืม
แล้วเราไม่ได้สอนทุกอย่างด้วย เราสอนแค่ยืนโพสท่าบุคลิกภาพการเดินแค่นี้ค่ะ ใช่
ก็คือยืนยันว่าเราไม่ได้มีการส่งเด็กเข้าไปประกวด
เพราะว่า
ไม่ส่งค่ะ ไม่ส่ง ถ้าส่งนะ ทุกคนต้องรู้แน่นอนอยู่แล้ว ใช่ เกดจะมาปิดทำไมใช่ไหมคะ ถ้าวันหนึ่งเอ่อลูกเกดเมทินีหรือมิวส์ส่งนางงาม ทุกคนต้องรู้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้สิ่งที่เกดบอกคือเราสอน เราสอนการเดิน เราสอนบุคลิกภาพ เพราะฉะนั้น เข้าใจให้ถูกต้องนะคะ
มีคนถามเยอะไหมคะพี่ลู
พี่เกดค่ะแต่ทีนี้อ่า
<laughs> คะ
กเกด
เออมีคนถามเยอะไหม
แบบมีคนถามเข้ามาเยอะไหมคะ
ไม่เห็นใครถามเกดเลย แต่ว่ามันก็จะมีเป็นกระแสออกไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งก็เกดก็ยังไม่มีโอกาสได้พูดนะคะ ก็เลยอ่าก็ก็เนี่ยค่ะ ก็หลาย ๆ คนเขาก็จะคิดไงคะว่า เอ้ย การเป็นกรรมการน่ะมันไม่ได้อยู่ที่คนคนเดียว มันมีคณะกรรมการเป็นหลาย ๆ คนนะคะ เพราะฉะนั้นเกดคิดว่าเกดเองคนเดียวคงไม่มีอิทธิพลที่จะเลือกให้อ่าให้ให้ให้เอ่อนักเรียนของเกดหนึ่งคนชนะหรอก แล้วมันภาพมันก็เห็นมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าว่าใครเหมาะใครไม่เหมาะนะคะ แล้วก็แม่ปุ้ยเองเขาก็แม่ปุ้ยเองก็ไม่ได้เป็นเป็นคนที่แบบว่าจะมานั่งจิ้มนางงาม เพราะอย่างนี้เนี่ยแม่ปุ้ยจะมานั่งจัดงานประกวดทำไม ถ้าอยู่ดีๆจิ้มเอาว่าอยากส่งใครมันก็ต้องให้แฟร์ทุกคนเนี่ยเหมือนกันหมดคือเราต้องการคนต้องการผู้หญิงดีที่สุดที่จะไปเป็นตัวแทนของเมืองไทยแค่นั้นเองแหละค่ะ
อย่างแล้วเด็กๆของพี่อะคะมีใครมาแบบเอ้ยพี่ลูกเกดคะช่วยแนะนำหน่อยอะไรแบบนี้มีไหมคะ
ว่าแนะนำว่า
ประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกดจะมีน้องๆหลายคนที่เราเห็นว่า เอ้ย เด็กคนนี้มีแวว ก็จะถามว่า เออ สนใจไหม ถ้าสนใจหนูก็ไปสิ ไปเนี่ย ลงเวทีนู้นเวทีนี้อะไรเงี้ย มันจะเป็นในเรื่องของการแนะนำซะมากกว่า เอ่อ บางทีนักเรียนมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยหนูกำลังจะ เอ่อ คือเวลาเราเริ่มเปิดเทอมแล้วเนี่ย เวลาเกดให้นักเรียนเนี่ยแนะนำตัวเองเราจะถามเลยว่าหนูต้องการอะไรจากมิวส์ หนูอยากเรียนรู้อะไร บางคนก็บอกหนูกำลังจะไปประกวดนู่นประกวดนี่ อ่ะโอเค เราก็จะเซตเลยว่า อ่ะคนนี้ต้องสอนให้ไปแนวทางนางงาม อ๋อหนูอยากเป็นนางแบบ อ่ะโอเค คนนี้ก็เรียนทางด้านนางแบบไปอะไรเงี้ย มันจะถูก อ่า ถูก ถูกเซต เราจะได้รู้ไงคะ จะได้ อ่า สอนถูกปัญหาก็ ก็เรื่องของเขา ใช่ เอ่อ ละ
เพราะว่าทางอีกฝั่งหนึ่ง
จะจะให้พูดอะไรอะ
เพราะว่าทางอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะพี่เกดเขามองว่าเหมือนประมาณว่าคือนางงามที่เข้ามาประกวด เอ็ม ยู ที ในปีนี้ค่ะก็มีหลายคนที่ผ่านเวทีมาหลากหลายเวทีแต่พอมาถึงเอ่อเคสของน้องอายกันนะคะ
อืม อืม
พี่เกดเหมือนแบบว่าย้ำเลยว่าเป็นนางงามเดินสายแล้วก็เอ่ยชื่ออีกเวทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเรามองว่าพี่เกดจงใจ
ใช่จงใจในการพูดถึง
อ๋อ เออโอเคกพูดถึงไม่ได้เหรอเราให้เกียรติเวทีเขานะ
อืม
เราพูดถึงเขามีอีกหลายคนที่ที่ที่มาจากหลายๆเวทีแล้วเราก็พูดชื่อทุกเวที
อืม
เออถ้าไม่อยากให้พูดชื่อก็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 บอกมาก็ได้แต่ความเป็นจริงคือน้องเขามาจากเวทีนั้นเราก็พูดเนี่ยน้องคนอื่นก็ไปเวที Miss Thailand World เราก็พูดชื่อเพราะฉะนั้นเกดเชื่อว่าในวันนั้นเนี่ยไม่มีใครด่าเวทีไหนนะคะแล้วเกดเองก็ไม่เคยด่าเวทีไหนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่ละเวทีก็หาผู้หญิงที่งามที่สุดที่สวยสวยที่สุดที่ดีที่สุดที่จะไปเป็นตัวแทนของเมืองไทยเกดไม่เข้าใจว่าทำไมแต่ละเวทีมันจะต้องมาตีกันด้วยเพราะจุดประสงค์มันก็เหมือนกันนะคะเกดก็เลยรู้สึกว่าเกดไม่จำเป็นเกดไม่ต้องการที่จะไปโต้ตอบหรือไปอะไรให้แสงอะไรใครเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนถ้าไปถึงสู่ระดับอินเตอร์แล้วก็ได้ตำแหน่งนั้นแล้วเป็นเป็นประเทศไทยเราก็ต้องยินดีกับเขาไหมอ่ะเออ so เกด you know เกดคิดว่าเขาเรียกว่าอะไรคะเออค่ะนั่นแหละ
ทีนี้มันเลยกลายเป็นเหมือนประเด็นต่อเนื่องมาค่ะพี่เกดว่าเหมือนประมาณว่า
เกด มันก็จะเป็นประเด็นทุกครั้งนั่นแหละใครใครพูดอะไรคือใครพูดอะไรบุคคลหลายๆคนก็จะเอาประเด็นนั้นมาเป็นประเด็นเอาเอาสิ่งนั้นมาเป็นประเด็นเพราะฉะนั้นอย่าให้มันเป็นประเด็นเลยเพราะว่าเออจะเป็นประเด็นก็เป็นไปเหอะกูไม่สนหรอกเพราะว่าเกดเกดเกดทำธุรกิจอ่ะเกดไม่ต้องมานั่งไม่รู้สิเกดเกดเป็นครูอ่ะเกดไม่ต้องการที่จะมาไม่เคยคิดจะด่าหรือว่าเวทีไหนเลยเออถ้าเออเขาเรียกอะไรคนบางคนเขาตีความไปเป็นอย่างนั้นก็อันนี้ก็แล้วแต่แล้วกันแล้วแต่ตีความ
ใช่ว่าถ้าเกิดใครที่มาเรียน
พี่เกด
แล้วแล้วพี่เกดรู้สึกไงกับการที่ว่าทางเอ่อทางอีกหนึ่งเวทีของเขาประกาศกร้าวเลยว่าถ้าเกิดนางงามคนไหนที่มาเรียนกับสถาบันเขาจะปัดลูกทันทีเลย
เราว่าอะไรไม่ได้ เอ่อเกดไม่รู้ว่าเขาพูดถึงสถสถาบันไหนอืมค่ะก็แค่นั้นแหละมันมีอยู่หลายสถาบันจ้ะ
พี่เกดมีความคิดที่อยากจะยกหูเคลียร์เลยไหมพี่
เออ
เคลียร์อะไรเกดไม่มีอะไรที่จะต้องเคลียร์เกดไม่ได้ทำอะไรผิดเกดทำอะไรเหรออืมใช่ค่ะใช่ไม่ไม่ค่ะไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรต้องเคลียร์
คืออย่างพี่เกดก็คือยืนยันว่าจากกรณีที่ว่าพูดไปเรื่องนางงามเดินสายเราไม่ได้มีความหมายหรือเจตนาที่ต้องการจะกดเวทีอื่นหรืออะไรอย่างนี้เลย
ไม่มีเกดเกดจะเกดจะฆ่าตัวเองทำไมอะ
อืม
กับการที่จะไปว่าเวทีอื่นน่ะเกดทำมาหากินอยู่ตรงนี้อะเกดใช่จะทำเพื่ออะไรอือฮึเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะอืมพูดมากกว่านี้เดี๋ยวก็เป็นประเด็นตอนนี้กำลัง
มีอะไรอยากฝากไหมคะพี่เกด
ฝากใครคะ
ฝากแฟนๆนางงามก็ได้ค่ะ
เหรอคะก็ขอให้ Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบสอง หาผู้หญิงที่จะไปคว้ามงที่สามค่ะ
โอเคค่ะ